รู้ไหมคะ แค่ปรับวิธีใช้นิดเดียว รองเท้าแตะธรรมดา ก็กลายเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ได้ วันนี้เราจะมาอัปเกรดรองเท้าแตะด้วยไอเดียง่ายๆที่ทำได้เอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลย ใครที่ใส่รองเท้าแตะแล้วสายรองเท้าชอบหลุดบ่อยๆ วิธีนี้ช่วยได้เลยค่ะ ให้หาคลิปปิดถุงขนมปังนำมาหนีบล็อกสายรองเท้าไว้ บริเวณใต้พื้นรองเท้าตรงจุดที่สายโผล่ออกมา คลิปจะช่วยยึดรองเท้าไม่ให้เลื่อนหรือหลุดง่าย ใส่เดินสบายขึ้น ไม่ต้องคอยหยุดจัดสายบ่อยๆ รองเท้าแตะคู่เดิม สามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งแบบ แค่ลองปรับสายรองเท้าดู โดยนำสายตรงกลาง ที่ปกติใช้หนีบระหว่างนิ้วเท้า หมุนลงไปด้านล่างแบบนี้ เมื่อปรับแล้วจะสามารถใส่รองเท้าแบบสอด หรือจะใส่แบบรัดส้นก็ได้ เลือกได้ตามความสะดวกเลย หรือเวลาไปทะเล หลายคนอยากเดินย่ำทราย แต่ไม่อยากถือรองเท้าไปมา วิธีนี้ง่ายมาก ให้ใช้คลิปพวงกุญแจ มาเกี่ยวสายรองเท้าแตะเข้าด้วยกัน จากนั้นนำไปคล้องกับสายกระเป๋าแบบนี้ จะพกรองเท้าแตะได้สะดวก ไม่ต้องถือให้เกะกะมือ เดินเล่นได้สบายเลย วิธีที่ 4 ให้เตรียมผ้าลายสวย เนื้อนิ่ม ไม่หนามาก ขนาดประมาณ 24 x 24 นิ้ว พับผ้าลงครึ่งหนึ่ง ให้เป็นทรงสามเหลี่ยม จากนั้นม้วนให้เป็นเส้นยาว เริ่มม้วนจากด้านที่เล็กก่อน เมื่อม้วนเสร็จนำผ้าไปสอดตรงหูหนีบรองเท้า แบ่งผ้าให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง แล้วค่อยๆม้วนผ้าพันรอบสายรองเท้า ม้วนจนสุดทั้งสองด้านเลย ส่วนปลายผ้าที่เหลือให้นำมาผูกปมเข้าด้วยกัน ก็จะได้รองเท้าแตะรัดส้น ช่วยให้ใส่เดินได้นานขึ้น และยังช่วยลดปัญหารองเท้ากัดได้อีกด้วย วิธีสุดท้าย เตรียมริบบิ้นเนื้อนิ่มจำนวน 2 เส้น ยาวประมาณ 48-65 นิ้ว แล้วแต่ขนาดรองเท้า นำริบบิ้นเส้นแรกพับครึ่ง แล้วสอดลงไปใต้หูรองเท้า จากนั้นพับริบบิ้นเส้นที่ 2 แล้วสอดปลายเข้าไปในเส้นแรก ดึงริบบิ้นขึ้น แล้วนำปลายของเส้นแรกสอดเข้าไปในเส้นที่ 2 ดึงให้แน่น จะได้โครงริบบิ้นแบบนี้ จากนั้นแบ่งริบบิ้นออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งละ2สี นำริบบิ้นทั้ง2เส้นมาทบกัน เอาเส้นที่อยู่ด้านบน สอดเข้าไปใต้หูรองเท้า แล้วดึงขึ้นมา ค่อยๆผูกไปทีละทบ จนสุดสายรองเท้า ริบบิ้นที่ได้ก็จะเรียงกันเป็นสีสวยๆแบบนี้เลย เมื่อผูกจนสุดแล้ว ผูกปมให้แน่น 1-2 ทบ ตัดส่วนเกินออก แล้วสอดปลายเก็บให้เรียบร้อย อีกข้างก็ทำแบบเดียวกัน คือเอาริบบิ้น2เส้นมาทบกัน เอาเส้นที่อยู่ข้างบน สอดเข้าไปใต้หูรองเท้า แล้วดึงริบบิ้นขึ้นมา ดึงให้สุดเลย ผูกไปทีละอัน พอผูกจนสุดก็ผูกปมให้แน่น แล้วสอดปลายที่เหลือเก็บให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ รองเท้าแตะคู่เดิม แค่ปรับวิธีนิดเดียว ก็ใช้ได้หลากหลายขึ้น ทั้งใส่สบาย พกง่าย และดูดีขึ้น ใครชอบวิธีไหน ลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ